ครับผมคลิปนี้ผมจะพาไปดูบางแสนวันอาทิตย์นะครับ ช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็ลงรถที่ท่ารถตรงหน้ามอบูนะครับ แล้วก็ลงมาที่หาดบางแสนนะครับ ตรงวงเวียนบางแสน ซึ่งโอ้โหครับรถติดมากนะครับ ก็มันเป็นช่วงวันหยุดนะครับ ที่ต่างจังหวัดเขาก็จะมาเที่ยวที่บางแสนกันนะครับ เพราะว่าก็เลือกไม่ได้นะครับวันหยุดคือคนต่างจังหวัดถ้าทะเลใกล้สุด ถ้าจากกรุงเทพนะครับ ก็ต้องบางแสนอยู่แล้ว วันไหนนะครับที่มาได้ก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหดูสิครับรถแน่นมาก ผมก็แบบเออเดินมาขนาดหารถแดงรถอะไรสองแถวที่นั่งแถวนี้ยังยังไม่ค่อยได้เลยนะครับ เพราะว่ารถมันติดก็เลยเดินเข้ามาจนถึงตรงตรงวงเวียนบางแสนเพื่อที่จะมานั่งมอไซค์ต่อ มอไซค์จริงๆพี่แกก็ ไม่อยากไปด้วยนะครับ เพราะว่ารถมันติดมากก็ เลยถ่ายบรรยากาศช่วงรถติดมาให้ดู อันนี้ผมนั่งมอไซค์มาแล้วนะครับ จนถึงจนช่วงช่วงปลายหาดบางแสนแล้ว แต่ผมนั่งมาทางบางแสนสายสอง ซึ่งบางแสนสายสองจะตัดเข้าบางแสนสายหนึ่งก็คือจะไปตรงหาดนั่นเองครับ ก็ดูสิครับรถที่จะวิ่งออกมาจากเลียบหาด คือถ้าเลี้ยวขวาไปนะครับ ก็จะไปเจอโรงแรม เอส ทู ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ตรงไปจนสุดปลายหาดก็จะคือ วงเวียนบางแสนนะครับ อันนี้ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศช่วงที่รถติดๆช่วงพีคๆมาให้ดูนะครับ ช่วงบ่ายสองนั่นเอง ผมไม่ได้ตัดต่ออะไรมากก็คืออยากให้เห็นบรรยากาศเรียวๆนะครับ ผมก็ถือกล้องแล้วก็เดินไป เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าหาดบางแสนช่วงนี้เวลานี้เป็นยังไง ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม ตรงนี้ก็เป็นแถวๆต้นหาดนะครับ ก็จะเชื่อมต่อระหว่างแหลมแท่นกับหาดบางแสนนะครับ หัวมุมนั้นที่ผ่านมาเมื่อครู่นี้ก็คือโรงแรม เอส ทู นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงแหลมแท่นนะครับ จริงๆช่วงต้นหาดตรงวงเวียนบางแสนนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยจะมีคนแบบโอ้หนาแน่นมากเลย ใครอยากเจอคนที่เบาบางหน่อยนะครับ ก็มาให้ช่วงต้นๆหาดตรงค่อนไปทางแหลมแท่นนะครับ เพราะว่าจะมีคนไม่เยอะเท่ากับช่วงที่อยู่ตรงชายหาดนะครับ เพราะว่าตรงแหลมแท่นมันก็จะไม่มีชายหาดนะครับ ก็จะมีม้านั่งแล้วก็มีเป็นระเบียงติดริมทะเลอะไรอย่างนี้ครับ ก็บรรยากาศก็ได้เหมือนกันครับ ใครไม่ อยากแออัดคนเยอะๆก็มาแถวแหลมแท่นได้ คือถ้าหาโรงแรมหาที่พักอะไรไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเนี่ยครับตรงเนี้ครับบางแสนคอนโดเทลนะครับเนี่ยใกล้ๆเลยเดินเข้ามานิดหน่อยเนี่ยเอาเบอร์ติดต่อก็ดูที่ป้ายนี่ได้เลยครับหยุด stop ไว้แล้วก็ผมว่ามีที่พักเพียบครับหาไม่ยากหรอกครับแถวนี้